สวัสดีครับมาพบกับชัยชาญก้ามงคลจากช่อง Horajarn Channel มาจารย์พลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของชาวราศีสิงห์นะครับ ในช่วง 27 สิงหาถึง 25 กันยายน65 นะครับในมุมการงานการเงินความรักตัวเลขนำโชคนะครับก่อนจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ดาวที่ส่งพลังงานลบนะครับต่อชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับ ทั้งเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพกายนะครับที่บางครั้งรู้สึก เป็นอะไรก็ไม่ทราบนะครับรู้สึกเบื่ออยากรู้สึกทำอะไรติดๆขัดๆรู้สึกว่าทำอะไรแล้ว มันเหมือนไม่สบายได้โดยง่ายทำอะไรแล้วมันไม่สบายตัวทำนองนี้นะครับเหตุผลอาจจะมาจากเรื่องที่ว่า เจ้ากรรมนายเวรนะครับมาทวงสัญญานะครับมาเอาคืนหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งลี้ลับบางอย่างที่มองไม่เห็นเนี่ย มาขอส่วนบุญนะครับจึงทำให้คุณเกิดอาการไม่สบายตัวได้โดยง่ายวิธีแก้ไขก็ไม่ยากเลยนะครับก็พยายามที่ควรที่จะหมั่นทำบุญสุนทานบ่อยๆคำว่าทำบุญอย่างนี้ก็หมายถึงว่าตักบาตร แล้วอธิษฐานนะครับ ส่งบุญไปให้นะครับสิ่งที่ตามคุณอยู่นะครับ ให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็หมดเองนะครับและ ทำบุญสังฆทานนะครับถวายสังฆทานพระ นะครับเดือนละครั้งทำนองนี้นะครับหรือบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ส่วนดาวที่ให้ผลดีนะครับหรือส่งพลังงานบวกมาให้กับดวงชะตาชาวสิงห์ก็คือมีหลายดวงด้วยกันนะครับก็คือดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธนะครับแม้กระทั่งดาวอาทิตย์ก็ให้ผลบวกต่อราศีสิงห์นั่นเองมาดูในมุมจิตใจกันบ้างนะครับจิตใจและตัวตนของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ถือว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับอีกทั้งมีความทะเยอทะยานสูง หนักแน่นในตัวเองสูง ใจกว้างขวาง อีกทั้งจะมีคนมาติดพันเยอะมาชอบเยอะด้วยความเป็นผู้นำดูอบอุ่นอีกด้วยนะครับในมุมการงานนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้การงานมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมีโชคจากงานต่างประเทศธุรกิจพลังงานแรงงานเป็นต้นนะครับคนที่ตกงานอยู่นะครับสำหรับชาวสิงห์มีแนวโน้มที่จะ ได้งานที่ เขาเรียกว่าถนัด และช่ำชองมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับอย่างเช่นพวกงานจำพวกสินค้าเบ็ดเตล็ดอุปโภคบริโภคปัจจัยสี่ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าไปได้สวยกับชาวสิงห์นั่นเองนะครับ งานต่างๆเนี่ยก็จะเข้ารูปเข้ารอยเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะรวยมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่านะครับธุรกิจที่ต้องห้ามนะครับในช่วงนี้ก็คือ ซื้อขายสัตว์สี่เท้าหรือห้ามเข้าป่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณอาจจะถูกทำร้ายจากโรคจากงาของสัตว์เหล่านี้นะครับดูร้ายในป่าได้โดยง่ายอีกด้วยนะครับ มุมความรัก ช่วงนี้คนรักนะครับที่หวังจะมีบุตรก็คงจะยากลำบากนะครับสมหวังยากมากๆนะครับแต่ว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คู่ครองที่ร่ำรวยฐานะดีมีความสามารถสูงมากๆนะครับเชี่ยวชาญในศิลปะวิทยาการสมัยใหม่ต่างๆเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับและจะรุ่งเรืองนะครับด้านวิทยาการสมัยใหม่ๆสุดๆนะครับอีกทั้งนะครับยังขี้เหนียวนะครับรู้จักคุณค่าของเงินเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับถือว่าความรักดีมากได้คู่ครองที่ขยันทำมาหากินนะครับดูแล take care เอาใจใส่เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็คือด้วยความที่สิงห์ในช่วงนี้มีเสน่ห์อย่างเหลือหลายใครๆก็แอบชื่นชมคุณใครๆก็แอบชอบคุณนั่นเองนะครับจึงทำให้แฟนคุณเนี่ยอาจจะ หึงหวงนะครับหวงเป็นพิเศษได้โดยง่ายนั่นเองนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าคนเสน่ห์แรงครับสำหรับชาวสิงโตในช่วงนี้ มันห้ามยากจริงๆนะครับที่จะมีคนมาใกล้ชิดอยากใกล้ชิดกับคุณในมุมการเงินนะครับเรื่องเงินเงินทองทองครับสำหรับชาวสิงห์ในช่วงนี้คนรับราชการหรืองานอาสาเจ้านายเนี่ย จะรุ่งเรืองนะครับแต่สิ่งที่ ชาวราศีสิงห์นะครับต้องระวังพิเศษก็คือในเรื่องของความโลภของตัวคุณเองนะครับ หากโลภอยากได้ใครมีก็จะถึงคราววิบัติคราวบรรลัยนั่นเองนะครับย่อยยับจงพอใจในสิ่งที่ ตัวคุณมีดีอยู่แล้วนะครับอย่านอกลู่อย่านอกทาง ไปผิดศีลผิดธรรมเพื่อหวังจะร่ำรวยแบบวิธีลัดนะครับหรือ จะลงทุนอะไรก็แต่ระวังจะถูกหลอกจากความโลภฉะนั้นนะครับไม่โลภอย่างเดียว ถือว่าเป็นยันกันความเสียหายเป็นอย่างดีอีกด้วย มุมตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็คือเลข 7 และเลข 1 นะครับ ในเรื่องของการเสริมดวงในช่วงนี้นั้นนะครับ คุณนะครับหากเป็นไปได้นะครับคุณควรจะบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับหรือปล่อยสัตว์ป่านะครับสี่เท้าคืนสู่ป่าธรรมชาติเป็นต้นนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้นะครับบุญกุศลเหล่านี้นะครับก็จะทำให้สิ่งร้ายๆต่างๆกลับกลายเป็นดีอีกด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับลัคนาและราศีช่วง 27 สิงหาถึง 25 กันยายน65 นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า